ทุกคนครับ ข่าวร้ายจะมาบอกครับทุกคน คือโดน Scam อีกแล้ว โดนบ่อยมากๆนะครับช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนาะ ผมก็ โดนเกือบทุก map ไม่เนาะง่ายๆทุกคน คือ ตอนนี้คือสัตว์ที่ผมใส่ไว้ในเนี้ย มันหายไปหมดเลยเว้ยทุกคน เนี่ยหายไปหมดเลย และที่สำคัญเนาะ gem ก็หายไปด้วยเนาะ เป็นประมาณหลักร้อย billion ได้เลยทุกผู้ชม เก็บไว้ในเนี้ย แล้วแบบหายไปเลย ใช่หายไปเลยตอนเนี้ย คือ ครั้งก่อนที่ผมทำคลิปไปก็ นะคุณผู้ชม หิวหายไป2ตัว แต่ตอนนี้ก็ comeback ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดผมได้2ตัวนั้นกลับคืนมาก็น่าจะดีเนาะ แต่ส่วนชื่อตอนนี้ผมยังจำชื่อเขาไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่าแบบ แต่ผมไม่ได้ดูชื่อเขานะ แต่ว่าเหมือนเขาบอกให้ผมอะอินไว้เขาเข้ามาในนี้เนาะทุกคน แป๊บนึงนะ เนี่ย คือแบบเขาออกไปเลยไงทุกคน คือแบบเขาออกไปเลย ออกไปจากแบงค์ของผมอะ เขาบอกเขาจะให้สัญญาผมด้วยแหละ ผมก็เลยเผลอเชื่อไปเนาะ แล้วก็หายไปหมดเลย แต่ผมไม่ได้ใส่สัญญาเข้าไปนะ แต่ว่าครั้งก่อนอะผมเคยใส่สัญญาเข้าไป แล้วหายไปเลย2ตัว โคตรเสียดาย โคตรเสียใจ ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคน อ่ะส่วนเรื่อง gem เนาะทุกคน เรื่อง gem เนี่ยผม พูดยังไงดีอะจาก 200 billion 300 billion เหลือประมาณแค่เนี้ย เหลือ2 billion 2.4 billion วันนี้ผมก็รู้สึกแย่นะ รู้สึกไม่สบายใจเลย เอาเป็นว่า ชื่อเขาผมจำไม่ได้แล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่าผมจำชื่อเขาไม่ได้ แต่ว่าที่รู้แน่ๆคือตอนเนี้ย gem ของผมหายเนาะ หลักร้อย billion ได้ทุกคน คือ ไอ้200-300 billion มันสามารถซื้อตัวใหญ่ได้ถึง2ตัวเลยนะ 2ตัวเลย นั่นแหละคุณผู้ชม มันสามารถซื้อตัวใหญ่ได้2ตัวเลย แต่แบบ หายไปแล้ว ไม่สามารถซื้อได้แล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ 2.4 billion ก็ซื้อได้แค่พวก X ธรรมดาธรรมดา ไม่ก็จะซื้อได้แค่สัตว์อีเวนต์ปกติทั่วไป ได้ไม่ถึง10ตัว 20ตัวด้วยซ้ำ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ สั้นๆแค่นี้แหละทุกคน เป็นคลิปที่อยากจะมาพูดระบายเฉยๆเนาะ แอป เนี่ยโดนบ่อยมากๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ MM2 ผมก็โดน หรือจะเป็นแบบเนี่ยเนาะ แบบเพจซิมเนี่ยก็โดนมาหลายครั้งอยู่เหมือนกัน เมื่อปีที่แล้วก็โดนมา 5-6 ครั้งได้เนาะ ปีนี้ก็โดนมาอีกกี่ครั้งแล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้เนาะก็มีเท่านี้ทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ เสียใจจริงๆ